ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ 5-30% เลยนั่นเอง แถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยรับชมไม่จะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับมารีผมภูมิจากเพจ AraFamily กันที่เคยสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะเอาบั๊กแปลกๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูน่าจะมี 3 บั๊กอยู่ปัจจุบันนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยผมเจอมากับตัว 1 บั๊กนั่นเองเนาะก็จะเป็นในส่วนตัวของบั๊กอัญเชิญแล้วตัวการันตีเนี่ยไม่ลดหรือว่าบางทีหายนะครับเนาะอย่างเช่นในคลิปที่ผมเปิดกาชาไปทั้งหมด 324 ใบเนี่ยนะครับ มันจะมีตอนที่ผมกดกาชาอยู่ใช่ไหม ซึ่งจะเป็นตอนนี้ ตัว ตอนนี้นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะคือผมกดกาชาไปปุ๊บใช่ไหมแล้วมันเหมือนจะประมาณ เนี่ยผ่านไปแบบ 10-20 รอบแล้วอ่ะเดี๋ยว นี่เห็นไหมมันบั๊กเดี๋ยวให้ดูนะอันนี้มันเหมือนเปิดไปแล้วอ่ะ10 ครั้งใช่ไหมซึ่งเราไม่ได้ตัวละครระดับ SSR น่ะแล้วมันติดบั๊กตัวเลขซึ่งหายถูกปะ แล้วพอเรากดเข้าไปแบบออกจากตัวหน้าตรงเนี้ยแล้วกลับมาอีกทีนึงอ่ะเห็นไหม มัน37 ครั้งเท่าเดิมซึ่งปกติมันกดไป10 ครั้งแล้วอ่ะมันควรจะลดลง10ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดผมกดไปแล้วประมาณ20 ครั้ง แล้วกดไปอีกประมาณ20 ครั้งมันก็จะการันตีเพราะฉะนั้นบั๊กตัวนี้มันเป็นบั๊กแค่ตัวเลขนะครับแต่ว่าตัวการันตีเนี่ยมันยังเหมือนเดิมเห็นไหม ประมาณนี้อันเนี้ยจะเป็นบั๊กที่อาจจะไม่ต้องกังวลมากเท่าไหร่นะสำหรับใครที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเปิดกาชาไปแล้วการการันตีมันเท่าเดิมหรือว่ามันหายวะเปิดให้มันครบการันตีครับอย่างน้อยมันจะอยู่40การันตีเหมือนเดิมเปิด10 10 10 10สุดท้ายครั้งที่40จะได้ตัวละครระดับ SSR เพราะว่าผมเปิดมา300กว่ารอบแล้วอ่ะคือมันคืออยู่ประมาณนั้นเลยก็คือ40ครั้งการันตี และความเกลือของผมคือเพิ่งเคยหลุดเลทก่อนการันตีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือ20ครั้งได้นอกนั้นคือ40ครั้งตลอดเลยแม่งดวงสวยมากนะครับและอีกหนึ่งบั๊กที่หลายๆคนอาจจะอยากเจอนะครับก็คือจะเป็นบั๊กตัวนี้ บั๊กตัวเนี้ยปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมุติเราเล่นเริ่มต้นมาเรากดตัวละครที่มันแจก SSR ครั้งแรกมันจะเด้งมาให้เราไปกดประเมินใช่ไหมแล้วถ้าเรากดไปเนี่ยเราจะได้ใบกาชา50ใบไอ้55ใบใช่ไหม แล้วบางทีเราเปิดกาชาเพิ่มหรือว่าอัพตัวละครถึง1ดาวแดงถึงเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะผ่านด่านตรงนี้หรือว่าแบบ ทำค่าพลังถึงเท่านี้เลเวลถึงเท่านี้มันจะชอบเด้งมาเพราะว่า ID คุณเดียโบกับ ID ผมเนี่ยเด้งขึ้นมาบ่อยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้กดไปสักทีไงและกลายเป็นว่าแบบแทนที่จะกดไปอ่ะเพิ่งมารู้ไงแล้วมีเพื่อนๆคนนึงแจ้งมาว่าเขาเจอบั๊กที่ค่อนข้างดีก็คือรอบแรกเขาไปกดรับตัวละครระดับ SSR แล้วเขาก็กดประเมินเนี่ยได้แล้ว55ใบแล้วคราวนี้ไปเปิดกาชาเพิ่มนะครับแล้วมันเด้งขึ้นมาอีกก็กดไปอีกได้มาเพิ่มอีก55ใบเป็น2รอบนะเพราะฉะนั้นบางคนแม่งได้2รอบเว้ย แล้วมีอีกคนนึงมาแจ้งว่าผมกดไปแล้วแต่ไม่ได้เหมือนกันอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า ผมยังไม่เคยกดไปเลยสักรอบเดี๋ยวให้มันเด้งขึ้นมาอีกสักรอบนึงถ้าสมมุติผมกดไปแล้วมันไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาแจ้งหรือถ้าผมกดไปแล้วได้มาอีกครั้งหนึ่งโอเคแล้วถ้ามันเด้งขึ้นมาอีกกดอีกครั้งหนึ่งแล้วมันได้มาอีกเฮ้ยเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับหลักๆจะเจออยู่ประมาณ3บั๊กนี้นั่นเองนะครับขอให้มันเด้งมาเถอะนะตอนนี้เนาะอะไรก็ได้พรุ่งนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีกิจกรรมใหม่แล้วก็น่าจะมีพวกตัวของไอ วิญญาณยุทธเข้ามาใช่ไหมใครปลดล็อกวิญญาณยุทธมันน่าจะเด้งขึ้นมาให้เราแบบกดไปประเมินหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคิดว่านะครับก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย บั๊กที่เจอมาจะมีประมาณนี้เผื่อใครเจอบั๊กแปลกๆหรือว่าอะไรที่มันมีผลต่อเกมเนี่ยก็เอามาพูดคุยกันได้นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ